ใหม่ Toyota Corolla Cross ALTIS สองพันยี่สิบสาม มาแล้วครับ เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสาม มีการเปิดราคาใหม่แล้วด้วย มีด้วยกัน สี่ รุ่นย่อยเนาะ บอกก่อนนะครับว่าแต่ละรุ่นย่อยเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รุ่นแรกจะเป็น หนึ่งจุดหก G ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ รุ่นต่อไป หนึ่งจุดแปด Sport ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่เป็น HEV Premium ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าพัน บาทครับ และรุ่นสุดท้ายเป็น HEV GR Sport ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เขามีการรับประกันตัวรถนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะนาน ห้า ปี และมีการขยายรับประกันตัวรถเป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รุ่นไฮบริดจะมีการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน ห้า ปี โดยไม่จำกัดระยะทางด้วยครับ และมีรุ่นไฮบริดที่รับประกันแบตเตอรี่เป็น สิบ ปี โดยไม่จำกัดระยะทาง อย่างโหด เดี๋ยวนี้เขารับประกันกันโหดมากๆเลยนะครับ รับประกันแบตแบบ สิบ ปีอะ ที่สำคัญไม่จำกัดระยะทางด้วย